สวัสดีครับ เรามามีสุขภาพดีวิถีบวรเวชกันนะครับ สวัสดีครับ คือผมเนี่ยเป็นครู หมอแผนไทยนะครับ เป็นทั้งครูด้วยเป็นหมอแผนไทยด้วย แล้วก็เป็นเจ้าของบริษัทด้วยนะครับ ผมก็อยากจะให้ความรู้โดยการเขียนหนังสือแจกด้วยทุนทรัพย์ตัวเองนะครับ ตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะแจกประมาณร้อยสองร้อยเล่มไม่เกินห้าร้อยเล่มนะครับ แจกไปครั้งแรกเนี่ยโอ้โหตกใจครับ ใครๆก็อยากจะได้ ก็กลายเป็น สองพัน กว่าเล่มนะครับ ก็ใช้เงินไปเยอะพอสมควรนะครับ แต่ก็แจกไปที่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็หลายครั้ง แจกครั้งแรกก็เนื่องในวันแม่หลังจากที่คุณแม่เสียนะครับ ต่อมามันมีโรคระบาดนะครับ แล้วก็คนตกใจมาก ผมก็ทำยาจันทลีลาแจกฟรี นะครับ โอ้โห ตั้งงบไว้หนึ่งแสนนะครับ แจกไปแจกมารวมค่าส่งด้วยนะครับ ค่าส่งที่แพงมากสมัยนั้นนะครับ ก็ กลายเป็นว่าใช้เงินไปเกือบห้าแสนกว่าบาท เยอะมากเลยนะครับ ก็แทบจะไม่เหลือเงินไว้อย่างอื่นแล้วล่ะครับ ก็จ่ายหมด ตอนหลังลูกสาวเขาก็มา ปรับปรุงนะครับ ก็ตอนนี้การตลาดเนี่ยไม่ใช่ของหมอบวรแล้วครับ เพราะหมอบวรไม่มีเงินแล้วครับ ก็ให้เป็นการตลาดของบริษัทบวรเวชไปนะครับ ลูกสาวเขาก็มาช่วยนะครับ ที่ลูกสาวผมจบเภสัชนะครับ แต่มีความก็เรียกมีหัวศิลปะ ก็ตัวอย่างให้ฟังเช่นของขวัญเนี่ยนะครับ จุดเด่นคือตรุษจีนแหละครับ ก็เป็นทองเห็นไหมครับ แต่เนี้ย ไม่เป็นทองเรียบง่าย แต่ว่าปั๊มตัวนูนอย่างเงี้ยมันเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ หรือตัวเนี้ยครับ เป็นของขวัญวันแม่ก็เป็นสีทอง แล้วก็ตัวทองเคที่แพงนะ ค่าพิมพ์ทองเคเนี่ยแพง แต่เขาก็พิมพ์ทองเค นะครับ เสร็จแล้วปีนี้ปัจจุบันเนี่ยบริษัทก็ไม่มีงบที่จะทำหนังสือแจกนะครับ ส่วนตัวหมอบวรเองก็หมดนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าค่าไฟขึ้นสองเท่าครับ จากหมื่นก็เป็นสองหมื่นจากสองหมื่นก็เป็นสี่หมื่นประมาณนั้นนะครับ ค่าสมุนไพรขึ้นทุกตัวเลยนะครับ ค่าบรรจุภัณฑ์ก็ขึ้นหมดเลยนะครับ ทุกอย่างพาเลทขึ้นหมดนะครับ ลูกสาวก็เลยทำชุดของขวัญนี้มานะครับ มันเป็นอัตลักษณ์ของพัทลุง ลูกสาวก็อยากจะสร้างพัทลุงอยากให้ทุกคนภูมิใจในบ้านเกิดเมืองนอนนะครับ ตาคุณทวดยอดทองเนี่ย ตามบันทึกเขาเป็นคนพัทลุงนะครับ ลุงเท่งนี่เป็นคนสงขลา นะครับ เขาก็เลยเลือก ยอดทองมา ผมหยิกเนี่ยครับ มันก็ตรงกับ ว่าป่าซาไกนี่แหละครับ เสร็จแล้วก็ ภูเขาทะลุก็เป็นอัตลักษณ์ของพัทลุง ดอกบัวก็ทะเลน้อยทะเลสาบนะครับแรมซาไซต์ใหญ่ที่สุด อันดับไม่ใหญ่ที่สุด อันดับสองของโลกครับ แล้วก็มี ซอฟต์พาวเวอร์วัฒนธรรมของที่นี่ก็คือโพนใช้ตีตอน งานออกพรรษาแข่งโพนชักพระ นะครับ แล้วก็สีสันเนี่ยครับ ชัดเจนนะครับ พวก ของ คนใต้สีฉุดฉาดนะครับรวมถึงมุสลิมด้วยนะครับเขาก็จะเป็นสีฉุดฉาดอย่างนี้แหละครับก็เป็นอัตลักษณ์ของพัทลุงให้มีความภูมิใจในความเป็นพัทลุง คำขวัญพัทลุงก็ เมืองหนังโนรา มันเป็นสองคำนะครับเมืองหนังก็คือเมืองหนังตะลุงและก็เมืองมโนรานะครับแต่มโนราเนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนเท่ากับหนังตะลุงหนังตะลุงนี่ชื่อมันก็ คล้องๆกับชื่อจังหวัดนะครับ นะครับ สวยครับ แล้วเรายังขายราคาเดิมนะครับซื้อสามขวดแถมขวดนี่ก็ไม่ได้ขึ้นราคาแม้แต่ว่าวัตถุดิบหรือว่าค่าใช้จ่ายขึ้นไปเยอะมหาศาลเราก็ไม่ได้ขึ้นนะครับ ปีนี้ก็พยายามจะมัธยัสถ์จะเต็มที่นะครับก็คือพนักงานที่ คือให้ออกไม่ได้สงสารเขานะเขาแต่ละคนอายุมากๆทั้งนั้นนะครับ ถ้าออกไปก็อดตายนะครับก็อดทนก็ให้ลูกสาวไปเปิดตลาดต่างประเทศเพิ่มเพื่อจะมาชดเชย รายรับนะครับ อ่า ก็ พิมพ์ไม่เยอะนะครับเที่ยวนี้เพราะตาม ปริมาณไม่เยอะเลยครับก็ ทำออกมาไม่กี่ชุดเองครับ เพราะถ้าทำมากเหลือก็เป็นค่าใช้จ่ายหมดนะครับก็เราก็ทำไม่เยอะ ต่อไปก็ลดจำนวนลงเรื่อยๆแหละครับเพราะว่ามันไม่ใช่มีกำไรนะครับเพราะว่าซื้อสามขวดแถมขวดนี้ถือว่า แล้วในราคาต้นทุนที่สูงขึ้นที่ถือว่า ไม่มีกำไรแต่มันได้ชื่อเสียงก็เรียก ซี เอส อาร์ นะครับเป็นโปรโมชั่นคืนกำไรให้กับผู้บริโภคนะครับแล้วก็เป็นเทศกาลของขวัญ คนใต้คนพัทลุงหรือคนจังหวัดอื่นก็ได้ครับไปให้ผู้ใหญ่นะครับเห็นอัตลักษณ์นี้ชัดเจนเลยครับเป็นหนังตะลุง แล้วเราก็ทำตัวนี้มาเป็นตัวเดียวกัน เป็นธีมเดียวกันก็คือยาดม ยาดมเนี่ยถามว่าทำไมมัน มันแตกต่างที่อื่นตรงไหนมันใช้สมุนไพรแท้ กลิ่นเนี่ยนะครับมันหอมนวล นะครับเหมือนคุณดมว่าจากมะลิลาจากฝักแท้เนี่ย มันจะหอมนวล ผ่อนคลายหลับง่ายแต่ถ้าคุณใช้กลิ่นวานิลาทางวิทยาศาสตร์นะครับ อันนั้นปวดหัวครับแรกๆก็หอมเหมือนกันเลยครับแต่สักพักจะปวดหัวเพราะเป็นสารเคมีแต่นี่มันเป็นธรรมชาติมันก็จะไม่ค่อยปวดหัว ดมแล้วก็สดชื่น คลายกังวลได้นะครับเพราะว่าตามทฤษฎีหมอแผนไทยของหอมหัวใจชอบนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ขอบคุณมากครับ